สวัสดีค่ะเรามาเลยความสดความสมบูรณ์ของงัวตีสนามบาน นะเอ้ยสายข้าวจนวันที่ยี่สิบเก้านะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะค่ะพี่ชื่ออะไรคะพี่
ดิวครับ
พี่จิวนะคะน้องมาจากงัวชนแดนใต้นะคะงัวพี่ชื่ออะไรคะพี่
ข้าวดีเซลเล็กจอมราวีครับ
ข้าวดีเซลเหล็กจอมราวีนะค่ะพี่มาจากไหนนะคะนี่ ลูกบานบานนะคะน้องก็อยู่กี่ปีได้คะพี่ สี่ห้าปีนะคะน้องก็เป็นลูกของตัวไหนคะพี่
จำไม่
ไม่ทราบนะคะน้องก็ช่วยมาเล็กกี่ครั้งคะพี่
ไม่ครับ
เป็นหัวไม่แก่กองหล่อใจเกินนี้เลยเดี๋ยวว่างเราเส้นนี้ว่างมากี่นาทีได้
แจ้งเกิดสายข้าว ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีมานะคะทางชนแบบไหนคะน้องก็
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆนะคะนิสัยก็เป็นยังไงคะพี่
นิสัยดีครับ
นิสัยดีนิสัยน่ารักนะคะค่ะพี่เดินน้องวันกิโลได้คะพี่
เดินวันช่องสามโลครับ
สองสามโลนะคะช่วงนี้ลดลงยังคะพี่ ลดลงแล้วนะคะโอเคเลย น้องว่าเวลาก็ทุกกูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะพี่
กินดีครับ
กินดีสมบูรณ์นะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องหญ้านี่มีการสาวว่าพี่ไปหาเองคะ
สลับกันไปครับ
สลับกันไปนะคะค่ะ รอบนี้บอกความมั่นใจมาจากบ้านกี่เปอร์เซ็นต์ตัวพี่เองเต็มร้อยเลยน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสถานะนี้
เต็มร้อยครับ เปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะค่ะให้พี่ควักถึง เอฟ ซี แล้วก็พูดตามได้เลย เอฟ ซี ของพี่เลย
บ้าน เอฟ ซี ทุกคนมาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบานสายข้าวชนวันที่ยี่สิบเก้านะคะตัวเราในบรรดาจอนี่คือโคข้าวดีเซลเหล็กจอมราวีปอบโคโนดงามเป็ดดาราชัยรวยมีเงินนะคะหัวโกนี่เป็นหัวโกซี่เดี๋ยวมาสามแสนสองหมื่นบาทเลยนะคะมาส่งแรงแก่แรงเกียร์เอาเบียร์ชัยลบไข่ลบบานด้วยนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะเตียข้อมูลของก็มาค่ะ